สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมมีทริปจาก Google Form ครับมาฝากคุณครูทุกๆท่านนะครับ ซึ่งกำลังใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลของการสอบเนาะ คราวนี้มาดู Google Form นะครับในการตั้งค่าให้ ไม่โชว์คะแนน ไม่โชว์เฉลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการส่งคะแนนให้กับนักเรียนทีหลังนะครับ ผมคอมเมนต์ไปว่าป้องกันการทุจริตการสอบออนไลน์นะครับ ก็คือ หลังจากการสอบออนไลน์หรือการจัด ทดสอบของเด็กๆเนี่ยเราจะรู้ว่าเด็กๆบางคนเนี่ยมีการ เป็น หน่วยกล้าตาย เข้ามาสอบก่อนเพื่อขอดูเฉลยนะครับ แล้วก็ส่งต่อคำตอบต่างๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆในช่องทางออนไลน์ต่างๆเนาะวิธีการนี้นะครับเราสามารถที่จะป้องกันการทุจริตของเขาได้ด้วยการไปตั้งค่าบน Google Form นะครับให้ไม่โชว์คะแนนไม่โชว์เฉลยนะครับ และเมื่อทุกคนสอบเสร็จหมดแล้วนะครับ คุณครูก็จะทำการส่งคะแนนคืนให้กับเด็กๆทำให้เด็กๆนั้นทราบคะแนนหลังจากที่คุณครูตรวจเสร็จแล้ว อารมณ์ของการสอบแบบนี้ก็เหมือนกับที่เด็กมากา ข้อสอบบนกระดาษ และคุณครูมาตรวจ จากนั้นค่อยประกาศคะแนน ก็จะคล้ายๆอารมณ์นั้นเหมือนกันนะครับ เราจะทำอย่างไรในการตั้งค่าของ Google Form เพื่อให้ส่งคะแนนทีหลังเมื่อเด็กสอบเสร็จแล้ว เราไปดูกันครับ ครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างการเซตค่านะครับ หรือการตั้งค่าข้อสอบบน Google Classroom นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นการสอบปลายภาคนะครับ เราก็ทำการสร้างฟอร์มข้อสอบของเราปกติออกมานะครับ คราวนี้เราคลิกเข้าไปดูในมุมมองของคุณครูก่อนนะครับเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปดินสอขวาล่างนะครับ ตรงนี้ครับ ผมขออนุญาตแนะนำสำหรับ Google Form แบบเก่าก่อนนะครับ ใครที่ใช้เมลองค์กรอย่างของโรงเรียนผมตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำฟอร์มแบบเก่าก่อน แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะเป็น รูปแบบของฟอร์มแบบใหม่นะครับ ในการตั้งค่าไม่ให้โชว์เฉลยนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ไม่ยากเนาะ ก็คือไปที่รูปเฟืองครับไปที่การตั้งค่านั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเรามาทบทวนการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเริ่มจากนะครับจำกัด ผู้ใช้ว่าต้องเป็นเมลโรงเรียนหรือเมลองค์กรเท่านั้นนะครับ อันนี้แนะนำให้ติ๊กนะครับ ต่อมานะครับในการสอบนะครับจำกัดให้ตอบกลับได้แค่หนึ่งครั้ง อันนี้ควรติ๊กไว้นะครับ เราจะทำการบังคับให้เขาตอบกลับได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งผู้ตอบนะครับต้องลงลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีอีเมลของโรงเรียนเท่านั้นนะครับ อันนี้ขององค์กรนะ ต่อมาใน part ของการนำเสนอนะครับ เราก็ ส่วนใหญ่เราจะเลือกตรงนี้เนาะ ติ๊ก สับเปลี่ยนคำถามนะครับ เพื่อให้เขาทำการสุ่มคำถามให้เรา ช็อตสำคัญอยู่ที่แท็บที่สามครับ แบบทดสอบ แท็บนี้ครับที่เราจะมา ใช้ตั้งค่า ให้ส่งคะแนนทีหลังนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ ปกติค่า default เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณครูเปลี่ยนคะแนนตรงนี้นะครับ เป็นภายหลังจากการตรวจสอบด้วยตนเองครับ และตรงนี้คุณครูเอาออกให้หมดเลยครับ ออกหมดทุกอันเลยนะครับ ปกติอาจจะมีการตั้งว่าให้โชว์คะแนนได้ นี่เราไม่ให้โชว์เลยครับ และที่สำคัญตรงนี้นะครับ ให้ล็อกแค่ว่าภายหลังหลังจากที่คุณครูตรวจเสร็จหมดแล้ว แล้วคุณครูค่อย return คะแนนหรือทำการส่งคืนคะแนนให้กับเด็กๆนะครับ แค่นี้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ในหน้านี้เหลือแค่อันเดียวนะครับ ก็กดบันทึก เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำการตั้งค่าให้ เด็กๆทำข้อสอบแต่ไม่เห็นคะแนนไม่เห็นเฉลยใดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตเป็นนักเรียนให้ดูนะครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมขออนุญาตมาในมุมของนักเรียนนะครับ มาในมุมของนักเรียนละ ก็แค่นักเรียนก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิกเข้าไปทำแบบทดสอบ เหมือนเดิม เหมือนที่เขาเคยทำมาเลยนะครับ ระบบมันก็จะทำการให้อาจจะให้เด็กๆกรอกอีเมลนะครับ ก็คือกรอกต้องเป็นเมลองค์กรเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือกรอก ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับว่าเลขที่หกสิบ นะครับ ชื่อ นาย โชค นะครับ อยู่มห้าทับห้านะครับ ก็ทำการตอบนะครับ ตอบปกติเลยนะครับอ่าลงมานะครับ จีระบรรทัดนะลงมาข้อใดไม่ใช่จุดเด่นนะครับสมมุติสมมุติแล้วกันเนาะ ภาษาเก้านะครับ แล้วก็กดส่งดูนะครับ ปกติเนี่ยเมื่อกดส่งเนี่ยเด็กจะดูคะแนนได้ใช่ไหมครับก็กดส่งครับ ไม่เห็นอะไรเลยครับ ว่างเลยไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วคุณเด็กจะรู้คะแนนตอนที่คุณครูทำการ return คะแนนให้เท่านั้นนะครับ เด็กเปิดเจอเปิดตรงนี้แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ คะแนนก็จะไม่ขึ้นใดๆ ตัดกลับมาในมุมของคุณครูนะครับ เมื่อเด็ก ตอบเสร็จแล้วนะครับอตอบเสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็แค่คลิกเข้าไปดูนะครับ แล้วก็กดปุ่มนำเข้าคะแนนถูกไหมครับ ปกติเราทำอย่างนี้เนาะ กดปุ่มนำเข้าคะแนนนะครับ ระบบก็ทำการนำเข้าคะแนนเข้ามานะครับ แล้วก็ กดส่งคืนครับ ถ้าเรากดส่งคืนตรงนี้นะครับ เด็กก็จะ ได้รับคะแนนของทั้งห้องแล้วนะครับ กระบวนการก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ต่างกันตรงที่การตั้งค่าเท่านั้นเอง อันนี้คือในมุมของ Google Form ที่เป็นแบบเก่า ต่อมาขออนุญาตสาธิตสำหรับ Google Form แบบใหม่นะครับ จะอยู่ตรงไหนนะครับ Google Form แบบใหม่ต่างตรงไหนกับแบบเก่าครับ ดูในหน้าจอนะครับ Google Form แบบใหม่เนี่ยรูปเฟืองตรงนี้หายไปแล้วเห็นไหมครับ อยู่ตรงไหนครับ มาอยู่ตรงนี้ครับ มาอยู่ที่การตั้งค่านะครับ กดการตั้งค่านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กเหมือนกับเมื่อสักครู่ที่ได้เห็นเลยนะครับ ก็คือภายหลังนะครับ แล้วก็ คำตอบที่ตอบถูกเราปิดหมดเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบใหม่เขาจะมีการเซต start คะแนนให้ด้วยตรงนี้นะครับ คือเซตเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็คือภายหลังแล้วก็สั่งปิดคำตอบทุกอัน อันนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ อันนี้ลักษณะของการตั้งค่าแบบ Google Form แบบใหม่นะครับ เพื่อหลายๆท่านได้ใช้ Google Form ตัวใหม่แล้วที่ว่ารูปเฟืองหายไปนะครับ มันมาอยู่เป็นแท็บที่สาม ปรากฏตรงนี้ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่อยากมาแบ่งปันกับคุณครูนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ